สวัสดีครับ วันนี้ 261 วันแล้วครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงครึ่ง เก็บไข่กันดีกว่าครับ มาดูกันว่าจะได้กี่ฟอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 โอเคครับผม เช้านี้ได้ 84 ฟองครับผม ไว้เจอกันอีกทีตอนเย็นครับผม อาจจะได้เพิ่มอีกสัก 3-4 ฟองครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม ต่อจากเมื่อตอน 11 โมงเนาะ เมื่อตอนเที่ยงเนาะ ตอนเที่ยงได้ไป 84 ฟองครับ มาดูกันว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟองเนาะ 1 2 เป็น 85 86 ไม่มี ไม่มี 87 ไม่มี 88 โอเคครับหมดแล้ว ไม่มีละ ไม่มีแล้วครับผม โอเคครับ วันนี้ได้ 88 ฟองครับผม ได้เพิ่มมาอีก 4 ฟองเนาะ โอเคครับ ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ